พี่น้องหากกลับมาแต่จากการทำบุญกามาพ้อน้องทรายไปไหลมองมาจ้า เสียดายนางบ่ได้ไปนำมื้อนี้นางไปทำบุญ ได้ปลาหลายกว่าซุมื้อพี่น้องเอ้ยเต็มกะละมังบักใหญ่ มีแต่โตพอดีแกง สิไปขายไสเนาะบัดนี้ขายเบิด
ไป ปลาบ้าน
ปลาพี่น้องมาเบิ่งนำกันปลา
เนี่ยพี่น้องจะเอาอยู่ผมจะไปขายตลาดเนี่ย
อืมเดี๋ยวถามมัน พี่น้องปลาได้หลายขนาด ประมาณซาวโล มีแต่โตพอดีแกงเนาะ
อะไรนะ
เอาไว้ให้อีผู้ไว้เลยผู้มันสั่ง
อาจจะโล
บอกว่าคันปลาบ่มีเกล็ดนั่นเอาไว้กูโลดเออันนั้นผัวมันคลำ
อาจจะโล
จัดมาแล้วจะเน็ตก็คือบ่ดีเป็นหยังสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันเป็นหยังว่ามื้อนี้มาฮอดเทือนแล้วบ่มีสัญญาณสิโทรถามเขาเจ้าว่าเพิ่นสิเอาปลานี่ สิลงเฟซกัน พี่น้องปลาได้หลายแฮงนะก็สิไปขายคือเก่าแหละจ้า มีแต่ตัวงามๆพอดีเนาะ ปลาหอย ต้มยำแซ่บๆเด้อพี่น้องเนื้อมันสิหวาน หลายคัก ผู้อื่นเขาก็ได้บ่ล่ะ ผู้อื่นเขาก็ได้หลายอยู่บ่
ได้อยู่หลาย
กละไปหลายแต่จักโมง
สามเก้า
ปลาพี่น้อง ได้หลายกว่ามื้อนั้นเป็นเท่าใดเท่าพี่น้องมาเบิ่งในปลา สิเอาไปขาย โพดโพแบบปลาพี่น้องจ้า กำลังเตรียมปลาไปขายพี่น้อง โทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตมีปัญหาอีกแล้วอินเทอร์เน็ตมันล่มละลายบ่ ว่าบ่มีสัญญาณจักตี้เลยสิโพสต์ขายปลาพี่น้องเมื่อวานนี้นางโพสต์ขายโพสต์บ่เกินห้านาทีคนติดต่อมาแซวๆจนขี้คร้านตอบแล้ว อุ้ยมีปลานางพร้อม อันนี้คือปลานาง หรือว่าปลาเนื้ออ่อนนั่นเองพี่น้อง แต่ที่เหลือก็สิเป็นปลาย้อนหอย ภาษาบ้านนางเขาสิเอิ้นปลาหอยเนาะพี่น้องเพราะมันสิกินหอยกินหอยเต็มท้องเลย แต่เวลาน้องได้ปลาปุ๊บเวลาเขาปลดออกมาปุ๊บหอยมันสิเต็มท้องมันเขาก็ต้องเอาหอยออก นี่พี่น้องเอาหอยออกให้เบิดเพราะว่า คันบ่เอาหอยออกคนซื้อเขาเจ้าก็สิติเพราะว่าหอยมันหนักแฮง นี่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้หลายเพิ่นเป็นไหลผู้เดียวพอลาไป ถวาย พระพุทธรูปกับอ้ายอ้ายเพิ่นให้ไปนำเพิ่นอยากให้น้องไปเป็นหมู่ ก็เลยไปนำเพิ่น พี่น้อง ได้ประมาณ หลายกว่าเมื่อวานนี่หลายเท่าอยู่พี่น้องน่าจะได้ประมาณ ประมาณซาวกว่าโลซาวโลแหละพี่น้องว่ามันหลายกะละมังใหญ่เด้นี่กะละมังสองร้อยกะละมังสองร้อยลิตรนี่ครึ่งกะละมังพี่น้อง นี่ปลาตัวละโลกว่า เนื้อปลานี่มันสิหวานแฮงพี่น้อง ต้มยำแซ่บ แกงแซ่บ แซ่บกว่าปลาคังอีกพี่น้อง คันบ่ได้เคยกินปลาคังนะ ปลาคังสู้ปลานี่บ่ได้เด้อพี่น้อง ปลานี่แซ่บกว่า เพิ่นถืกหลายมันกำลังขึ้นพี่น้อง ปีนี้ ปีนี้ปลานี่ขึ้นหลาย ปลาหอย ปีที่แล้วนี่ขึ้นหน่อย ปลานี่นะมันสิได้กินแค่ฤดูนี้แล้วก็แค่แป๊บๆแล้วก็สิเบิดพี่น้อง มันขึ้นแค่ฤดูนี้แล้วก็ขึ้นปีละครั้ง ปีละเทื่อ ก็สิกินแค่ฤดูนี้แหละพี่น้อง แป๊บเดียวมันก็สิเบิด กำลังพากันเตรียมเอาปลาไปขายอยู่พี่น้อง ติดติดมีคนสั่งมาแล้ว ลงเฟซแป๊บเดียวมีคนสั่งมาแล้ว สิบสองโลจ้า ผ่านไปพี่น้อง คนสั่งสิบโล แล้วก็อีกสองโลคนสั่งต่างหาก แล้วก็กินน้อยเอาโลหนึ่ง ขอความกำลังทักมาอีกหนึ่งโลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาขนาดพี่น้องเออจะเข่งกะละมังพี่นะ กะละมังสองร้อยลิตร กำหนดเอาก่อนสิบโลแล้วจะจะไปติดจะใส่ เพื่อนยายเลยจ้ะ ฮะ
ติดใจอยู่
เมื่อนั้นไปติดจะใส่ซะ
เรื่องยา
ก็ไปยืมเพื่อนมาก่อนแล้วก็มาติด <laughs> เมียกินน้อยบอกว่าคันเอาหลายโลลดได้บ่ พี่น้องกำลังจะไปขายปลากันอยู่ มีสั่งมาแล้วสองเจ้าโลละร้อย โลละร้อยห้าสิบพี่น้อง ปลาตาสะอดเออไอ เอ้ยคงน่ะเพิ่นอยากได้ปลาย้อนไปให้อีพ่ออีพ่อแล้วขะล่ำมีตัวเดียวนี่บ่ปลาไอ้นาง
ตัวเดียวนะ
อีพ่อแล้วขะล่ำ ปลาที่เพิ่นบ่เอาบ่เนาะบ่ได้โทรถามเพิ่น พี่น้องกำลังคัดปลาไปขายอยู่จ้า ฮอดบ่
สิ่งแล้วมันเหาะ
ซิงแล้วเนาะซิงอีหยัง
สิ่งน้อยๆ
พี่น้อง ขายแม่ค้าขายปลากระบ่มีตาสั่งจ้ากำหนดเอาแล้วก็จะไปติดเฮือนเพิ่น ร้านค้า พี่น้องกำลังเอาปลามาขายอยู่ กำลังคัดปลาไปส่งอยู่จ้าขายปูขายปลาพี่น้อง เป็นแม่ค้าขายปลาแล้วมื้อนี้ สองมื้อเลยเด้อนางเป็นแม่ค้าขายปลานางกำลังจะไปส่งปลาเขาพี่น้อง ขายติดขายออกไปแล้ว สิบสองโลกำลังสิติดเบิ่งว่าได้อีกจักโลเหลือจักโลเพราะมีคนเขาถามอยู่ว่าเหลืออีกจักโลเขาอาจจะซื้อไปขายต่อ เอาไว้เฮ็ดกินมื้ออื่นเช้าอีกแล้ว
นี่อะไร
ไว้ต้มยำมื้ออื่นเช้า ต้มยำถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี บอกว่าอยากให้รีวิวตอนเฮ็ดกับข้าวนำว่าซั่นเอาไว้จักสองโตนะ ตัวใหญ่กับตัวน้อยผสมกัน พี่น้อง กำลังขัดปลาอยู่จ้า ฮอดจะมั่งสิบโลนะ
เกือบสิบสอง
ฮะ
เกือบสิบสอง
สิบสองโล ใส่พี่น้อง สิบสอง
ใส่ประมาณสิบสองก่อน
อ๋อ สรุปแล้วได้ปลาทั้งเบิร์ดซาวกว่าโลพี่น้อง สิบสองกับสิบสองในซาวสี่โลจ้ามื้อนี้เฮงกว่ามื้อก่อนมื้อก่อนได้แค่สิบกว่าโลเองพี่น้องเอ้ย แต่นางบ่ได้ไปนำเพราะนางพาไปถวาย ไปถวายอันนี้ ถวายพระพุทธรูป เกิน เกินประมาณขีดหนึ่งก็ทราบ
บอกมันสิมันเหลืออยู่สิบสอง
เอาโลหนึ่งไปให้มันก่อนแล้วก็ต้องถามมันแล้วก็เอาปลาไปส่งให้ภูปะ พี่น้องนะกำลังจะไปส่งปลาค่ะมา มาค่ำๆกลับไปขายค่ำๆไปส่งค่ำๆเลยพี่น้องเพราะว่า เอาไว้โดนมันสิเน่าบ่มีบ่อนแซ่ พี่น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งปลาบ้านติดกันนี่แหละ เพิ่นสั่งปลาสิบโล ส่งปลาอยู่คอกงัว คือว่าเลี้ยงลาได้เลี้ยงทั้งงัวทั้งหมูเนาะ พี่น้องกันเองแหละพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูหลายหลาย
มามาไปไหนฮะก็ขึ้นมานี่
มาส่งปลา เพื่อนคือบรรยากาศดีแต่ว่าข้างบนเป็นกระจกบ่ เออสวัสดีอยู่หน้าไม่ได้เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านเลย
ขายอยู่ดอกขายหมูขายปูขายหมูขายงัวกับรถหนึ่งรถหนึ่งก็ได้เป็นล้าน
โอ้ย
มาส่งปลาอยู่หน้าเพิ่นพี่น้อง
บ่แม่นผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายสองคน
หลานสาวถามว่าผู้ชายสองคนบ่ว่าจ้า
เจอมันบักโควิดบักปล่อยพายน่ะมันสิหอมหมดปากมัน
พี่น้อง หลังจากที่มาจากขายปลานะก็มาฮอดเทือนแล้วจ้า มาฮอดเทือนแล้วจ้าพี่น้อง ทางนี้ก็พากันไปเยืองเมง โอ้จะดูมืดแต่จากโตแล้ว เยืองแมงแคงพี่น้อง พี่น้อง หากมาแต่ขายปากเลยมาเบิ่งเขาเจ้าเยืองแมงแคง ขวดแซ่บพะยาเด้อพี่น้องเอ้ยแมงแคงนี่
จักโลแล้วจักโล เออเพิ่นไปขายปลาบ่เลยนะ
เออ
จักโล
นี่มันแข้งไป
ได้ ที่ขายได้สักสี่โล
ผสม นี่
บ่รวมแจกพี่แจกนอกรวมแจกพี่แจกนอกก็ได้ประมาณสามสิบแล้ว
นี่มันแข้งนี่
ใส่
พี่ พี่
ว่าเป็นไต่ไป พี่น้องพักกันมา ยังแมงแคง
มาอีกได้
อย่ามาพักกันมาอย่างกลางค่ำกลางคืนไปไหม
สามสี่พันแล้วมันเนี่ยเนาะ
จ้าพี่น้องมันยังแมงแคง มาแต่เออขายป่ามาฮอดแต่ก็เห็นเพิ่นเยืองแมงแคงกันจุเลยมาเบิ่ง นี่แหละคือแมงแคงจ้ะพี่น้อง พี่น้อง
ท่านคนใส่
อาหารเยืองแมงแคงนำกันเด้อจ้า
ว่าใส่โคมตัวมันบินมาแล้วแน่นำมาไป
มันบินอยู่ป่ะโตบินมีปีกอะ
อืม
ข้าเจ้าน่ะไปหาบักมาขายแต่โอ้ยบ่ได้ยังต้นคอยใส่ก็ได้ เขาบอกว่ากลางคืนว่าบินคือบินซะ
บินไม่ตัวมีขายพระจานผู้บ่
ปลาเอาไปให้ผู้ พี่เด้อ ต่อยลงมาเป็นใบสิเดียวมันคือจับแน่นแท้เนาะ จับเน้นแน่นได้แมงแคงขาว ขวดแซบคือยังนี่ ขวดแซบแท้เด้อ
ป้ายังไม่ได้กินเลย
ต่อย
ปานโมกิน
แต่บ่ไหวพี่น้องเอ้ยมัน
เอาไหม
มันเหนียวอ้ายมากแล้วต่อยลงมากแล้วสมพอเขาจับไปบักเอาเนาะมันจับแน่นเนาะ นี่พี่น้อง มันแข็ง มันจับแน่นอีหลีแตงป๊อสมพอเขาจังไปบักเอายามกลางคืนนะ ต่อยซ้ำเพิ่นบ่ได้รุดคันต่อยนะ แต่พี่น้องจับผ่านไปอีกบ่กี่นาทีมือก็สิเหลือง ของกินหายากแต่อยู่บ้านเขาขายไอ้ตัวละบาท คันอยู่เมืองไทยแล้วเขาขายกิโลละ สองสามพัน พี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดมุกดาหาร
โอ้
ทางนี้ก็พากันเผาขี้เหงื่อ
ตายแหละ
เผาขี้เหงื่อข้างสวน
ออกเป็นไทย
พี่น้องได้ยินเสียงกบเสียงเขียดปะ
นั่งแตก
คอยตีเอ้ยจะกินข้าว
เนาะ บรรยากาศจะเที่ยงให้เที่ยงหน้าไปเบิ่งเขาเจ้าเยืองแมงแคงมาไปเบิ่งน้องสะใภ้เยืองแมงแคงมา หากมาแต่ขายปลาก็สบายกินข้าวก็ออมหวกจ้า พี่น้อง เทสความคมชัดของกล้องถ่ายกลางคืนพี่น้องชัดปะ บรรยากาศถ่ายกลางคืนนี่พี่น้องถือว่าโอเคนะ ยอดบรรยากาศพี่น้องนี่ เห็นพระอาทิตย์พร้อมปกติเครื่องอื่นเนี่ยถ่ายขึ้นบ่เห็นนะจ้า จ้าพี่น้องบรรยากาศ อ้าว
ไปป่าลุงไปป่าลุง
เรากำลังกินข้าวอยู่กับออมหวกจ้า มาแต่ขายปูขายปลาอะไรมากินออมหวกพี่น้อง นี่จ้า ออมลูกฮวกแซ่บๆจะมากินน้ำกันเด้อจ้า ป้าหมดกลางคืนนี่สุดยอดเลยกล้องพี่น้องนางกำลังหัดเล่นกล้องอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคถ่ายแบบว่าถ่ายมืดๆก็กลายเป็นสว่างได้ สำหรับกล้องถ่ายภาพดอก
แม่ง่ายง่ายโทรศัพท์แล้วนะ โทรศัพท์อีกจานง่ายง่าย
กินยังลูก กินขนมซื้อมาฝากจ้า มาแต่ทำบุญ กำลังสิเมื่อบ้านพี่น้อง มาเบิ่งแมงแคงมาได้หลายแล้วบ่
แล้วเราของเดี๋ยวนี้นะ เราออกไปอยู่หน้าแล้วเราติดหน้า เพื่อนอยู่บ้านก็มี
ใส่แมงแคงได้เพิ่มหลายอยู่
นอนหน้าเลย
โอ้ได้หลายเติบเลย มันก็มีเนาะอยู่ใกล้ๆฮะก็ได้
มีแต่ว่าบ่มีแมงแคงอย่างนั้นมาในระบาดบ่เห็น
พี่น้องแมงแคง คือแมงแครงจ้ะ
บ่เห็นเขาเจ้า
บ้านเจ้าเอิ้นแมงหยังคะ พี่น้องทางบ้านเจ้าเอิ้นแมงอีหยังในบ้านเอิ้นแมงแคงเด้อจ้า ออกมากินข้าวอยู่หน้าพี่น้องก็สิได้เมื่อแล้วล่ะ
สองตัว
ไปสองตัว ต่อยลงมาเป็นงาเป็นงาพี่น้อง นี่จ้า แมงแคงมันอยู่ในต้นข้อ
ใส่ตัวขาว
ตัวขาวได้แซ่บนะมันมัน ตัวสีแดงๆนี่สิเพชรเนี่ยจักหน่อย ใส่ซอกตัวก็เห็นตัวเดียว
สองตัว
มันตกลงแค่นั้นบ่
ใส่ บัดกลางเว้นนะครับจับนะเดี๋ยวก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กได้ นี่เจอแล้ว แกลนไว้ มานั่งเก็บแมงแคงมาแหม่นแมงแคงพี่น้องใส่ สักตัว
แม่นบ่แมงแคงในทางนี้
แนมส่องไปนะเห็นบ่ เออแมงแคงสามตัว สามสี่ตัวพี่น้องเบิ่งแมงแคง เออลายได้เพราะบ่มีแมงแคงละสี่ตัวพุ่นน่ะ เออกลางคืนแล้วเพิ่นจับแม่นเนาะเพิ่นสิบ่อันนี้
ก้อนอันนี้
เบิ่งแหน่พี่น้องสิบ่มันมันอย่างไดก้นมันสิโตนคักเบิ่งนี่ โตนโตนพุ่นน่ะ ป้าสามสี่ตัว
ไปไป ครับเดินไป
ไม่มองบ่
เออ
ลายมันจะเป็นลาย
บ่เห็นมองมอง
กินดู นะ
ในสามสี่พันมาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ผลหน้า
นี่พี่น้องแมงแคง
นี่พันจ้ะ อ้าว
คลิป
ปลา
ชาวโล
นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าโอ้ย
โลละร้อยพัน โลละร้อยพันห้าบ่ โลละร้อยห้าสิบชาว
นี่พี่น้อง
ร้อยสามสิบ
โลก็ได้สามพัน
ฝากกดติดตามด้วยเด้อ
ฮะ
ไข่ผู้ร้อยสามสิบ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
บางคน ผัวหน่อยก็ร้อยร้อยห้าสิบผัวหลายก็ร้อยสามสิบ
ขอบคุณสุขูสุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อจ้า
ยัง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง
มา
สบายดีจ้า
ไว้ผัว